สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsariya อี Channel นะคะ วันนี้เราจะพาเข้าครัวมาทำข้าวผัดสับปะรดกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบ แล้วก็ไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ค่ะเราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เราจะตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้นะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแครอทนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ไข่ลงไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ เราก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวนี่เราใช้ข้าวสวยนะคะ ข้าวเย็นนะคะ ที่เราหุงไว้นะคะ เราจะไม่ใช้ข้าวร้อนนะคะ เพราะว่าข้าวจะแฉะนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่รสดีนะคะ ลงไป ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ผงกะหรี่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณกะเอานะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สับปะรดลงไปนะคะ ใส่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมหั่นซอยนะคะ
ตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ข้าวผัดสับปะรดเราก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราก็ไปตักใส่จานแล้วก็ไปทานกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ มาค่ะ เราก็มาทานด้วยกันนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมในวิดีโอนี้นะคะ ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ